การหลุดมาของ Spy Family นั่นเอง และใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีหลุดออกมาค่อนข้างเยอะเลย บอกเลยว่าเยอะมากวันนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวล็อบบี้นี่แหละ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สอง อันมั้งที่หลุดออกมา อันนี้กับอันนี้ที่ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ ธีมก็คือเหมือนทะเลทรายออกแนวแบบอาหรับอาหรับหน่อยเนาะ ตัว Royal Pass นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ เพราะเป็นธีมใกล้เคียงกับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ก็เท่ากับว่าซีซั่นถัดไปก็คงเป็นธีมนั้นๆแน่นอนนะครับ เตรียมใจได้เลย ดีไซน์ออกมาได้เท่อยู่ ก็ดูน่าสนใจอยู่ ดูน่าสนใจอยู่ แต่ที่ลงมาก็มีแค่ชุดเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ของไอเทมอีกเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ก็เลยยังไม่สามารถดูได้ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าใน Royal Pass จะมี Groza กับ เอ็ม สี่ แบบนี้มาจริงๆหรือเปล่า หรือยังบั๊กอยู่ แต่สำหรับปืนอัปเกรดนะครับสำหรับตัว Royal Pass ก็จะเป็นตัว Thompson อันนี้นะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในปกนะครับ และถัดมานะครับ X Suit อันใหม่ Slogan ว้าว เท่นะ ออกแนวแบบ Gladiator อะ cool อยู่นะ cool อยู่นะ แต่อันนี้คือ เอ เอ็ม อาร์ นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่ เพราะคนไม่ค่อยเล่น เอ เอ็ม อาร์ กันเนาะ เพราะมันช้า เป็นปืนเลเวลเจ็ดที่มีเอฟเฟกต์ใหม่ๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวระเบิด และตัว Molotov นั่นเอง และตัว FAMAS Upgrade Level แปด ใช่แล้วครับ อันนี้คือ FAMAS Level แปด นะครับ อันนี้คือ skin ที่มีการหลุดออกมานะครับ ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะ เช่นเดียวกับทางด้านของตัวชุดทองกับปืนอัปเกรดของเขาอันใหม่อันนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจมากดูสวยมาก เอ็ม เจ็ด อีกแล้ว ใช่ครับ มันคือ เอ็ม เจ็ด อีกแล้ว มันเป็นแค่เลเวลเจ็ดเท่านั้นนะ แต่ที่มีหลุดมาอีกกระบอกนึงนะครับ ก็คือ เอ็ม สิบหก กระบอกนี้เลย เป็นแค่เลเวลห้าเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ เอ็ม สี่ นะ เป็น เอ็ม สิบหก นะครับ เป็นการอัปเกรดแบบใหม่เนาะ skin ก็คืออัพแค่สองเวลก็คือจะได้ skin แบบรูปแบบเต็มเลย และนอกจากนี้ก็จะมีทางด้านของตัว SCAR ที่มีการหลุดออกมาเหมือนกันเลเวลห้าและมินิเลเวลห้านะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่มี skin ให้เห็นนะ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอี
แต่ส่วนที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือการหลุดมาของ Spy Family นั่นเอง ซึ่งเห็นเขาหลุดออกมาว่าเป็น purchase bonus แต่ผมคิดว่าอาจจะยากไปนิดนึงนะ purchase bonus หรือก็คือเวลาเติมเงิน แล้วจะได้อันนี้มาฟรีๆนั่นแหละ คือผมคิดว่ามันยากไปนิดนึงของ collab แบบฟรีๆเหรอ ไม่รู้สิ ก็อาจจะเป็นไม่ได้แหละ ก็ต้องรอดู และใช่ครับ แค่นั้นก็อย่างไม่หมด อันนี้ก็คือของรางวัลการแข่งไก่ในรอบถัดไปแบบทีมและน่าจะแบบเดี่ยวด้วยนะครับ แต่ดูกรอบดิกรอบเท่นะ กรอบสวยมาก สวยแบบสวยจริงสำหรับกรอบรอบนี้แล้วผมชอบสีม่วงแบบนี้ด้วย คือดีอะแต่ส่วนโปรไฟล์ต่างๆยังไม่เห็นนะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็น่าจะเท่แหละ และที่เหลือก็จะเป็นพวกอวตารเฟรมต่างๆ นานา และของอีกเล็กๆ น้อยๆที่มีการหลุดออกมานะครับรวมๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนตัวก็น่าสนใจอยู่นะ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเป็นภาษาไทยป่ะอะใช่ไหมอะมวนใจเหรอ แปลว่าอะไรวะ อ๋อ ได้มาจาก special event อย่างนั้นเหรอ ก็ต้องรอดูอีกทีเอ้ย นี่สวย นี่สวย อันนี้ก็สวย นี่ก็สวย โอ้แบบทองด้วยเหรอ เอามาจากไอ้นี่แน่เลยชุดอัพปะเดี๋ยก็นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแหละ ถ้าเกิดไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วเจอกัน